สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel จ้าว้าย
จนได้
กลับมาอีกครั้งจนได้ คิดอยู่ว่าแบบจะทำดีหรือไม่ทำดีทุกคนแต่คนก็ขอกันมาไม่หยุดไม่หย่อนนะคะว่าแบบพี่อ้อมพี่อ้อมดู vlog ยัง
ตอนแรกพี่อ้อมชวนทำบอกว่าไหมมึงดูวอสกายนานี้เป็นเพื่อนหน่อยบอกได้ดิดูได้เพราะเราก็ชื่นชอบซีรีส์เนาะก็ดูได้แต่พี่อ้อมบอกมึงแต่มันแนวตั้งนะ
<laughs> ทุกคน
อ๋อแนวตั้งโอเค
เหมือนเขาไม่ตั้งใจจะทำสิ่งนี้
ใช
แล้วก็แบ่บเอ้ยเก็บ moment อะไรอย่างงี้มาฝาก
เนี่ย ได้
ก็เลยเป็น vlog แนวตั้งทำรวบไปเลยนะคะ vlog 1 vlog 2เป็นแนวตั้งทั้งคู่เพราะฉะนั้นเฟรมจะตลกนิดนึง นี่พยายามนั่งห่างเพื่อให้มีพื้นที่ area ตรงนี้ในการขึ้นจอตรงนี้
ในการวางใช่
คือจะเป็นครั้งแรกที่ค่อนข้างขำอ่ะ แม่เคยทำอ่ะ
จริงนี่ก็เลยบอกพี่อ้อมมันทำได้เหรอพี่อ้อมมันบอกมึงก็วางตรงกลางแหละเราก็นั่งแยกๆกันหน่อย
ถูกก็แบบนิดนึงแล้วกันอาจจะเป็นเฟรมที่ไม่คุ้นและไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย
จริง ใช่ครับ
แต่ว่าไม่ทำไม่ได้จริงๆ
อ๋อใช
ด้วยความแบบท่องบทสวดทุกวันไงทุกคน
่ อืม
มันค่อนข้างอินและทำงานสูงมากตอนนี้ก็คือแบบเฮ้ยมัน
<laughs> จริง เรากำลังเข้มข้นใกล้จะจบแล้วก็เลยเอาสักหน่อย
กำลังเข้มข้น เราอัด vlog ก่อนที่ซีรีส์จะจบนะคะ แต่ไม่รู้
ใช
vlog จะได้ on เมื่อไหร่
่
ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทุกคน ยังไม่รู้พูดไปก่อน
อืม
แต่ว่าลงแน่
อืม
อัดไว้ก่อนเลยตื่นเต้นมาก่นะคะ
ใช
ก็เดี๋ยวไปดูกัน แต่ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเก่งๆให้เราด้วยนะจ๊ะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
เหมือนเดิมมี membership ให้ได้ support กันด้วยทุกคน หรือว่าจะกดเป็น super thanks ก็ได้ครับ ตื่นเต้น
ไป
สั้นๆ
ถ้าชัดเจนมาต้องให้ซ้อนท้ายชิมตรงนี้ มาชัดเจนมันก็จะกอดอย่างงี้ เออฮะ
เออคิดถึงชัดเจน
เอาจริงผมว่าผมชนะคุณได้ทุกเกม เฮ้ย ไปขิงซะแล้วโอ้ยเขาได้เลยเอาเลยเข้ากันเลยมึงเวียงอยู่นี่นะ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ vlog อันนี้ and สกายณ
เดือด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 
กรุงเทพมหานคร ไปลุยกัน
นานี้แอนสกายนะ
เออ
เย่วันนี้นะครับเราจะมา vlog กันนะครับเนื่องจากในเรื่องนะครับ ไม่ถูกกัน เรียกได้ว่าเห็นหน้าเมื่อไหร่ต้องฟัดจนหมอบ วันนี้เราก็เลยมาทำ challenge บางอย่างนะครับคุณนานี้ที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นใหญ่ว่าใครมันจะอยู่เหนือใคร
มึงเฟรมหล่อมากเลยนะ ทำไมหน้าตาดีกันอย่างเงี้ยล่ะลูก
วันนี้มันต้องชี้ชะตาว่านายจะอยู่หรือนายจะไปถ้าเราอยู่นายต้องไป
เออ
ถ้านายไปเราต้องอยู่
และตอนนี้นะครับเราก็ถึงแล้วสถานที่เรานั่งรถมาโคตรไกล
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
และตอนนี้
ที่ไหน
เราอยู่เขาเขียวครับเรามาโอ้โหเด้
โอ้หมูแดงหมูแดง
และความจริงแล้วเราเกิดอยู่กันที่ MBK
ครับผม
วันนี้จะพาเด็กเชียงใหม่นะครับ มาเดินสยาม ปกติมาทำแต่งานใช่ไหมครับ
ใช่ครับเมื่อก่อนมาทำอะไรเวลามาสยามครับคุณสกาย
อยากเป็นเด็กเชียงใหม่อ่ะ
ผมมาสนามศุภชลาศัยมาเชียร์บอลครับเมื่อก่อน
อ๋อ
เมื่อก่อนจะมีการแข่งขันที่เรียกว่าจตุรมิตรนะครับสี่
จตุรมิตร
รู้จักผมรู้จัก
โรงเรียน เพราะว่าคุณก็อยู่ในสี่โรงเรียนนั้น
ไม่อยู่ครับดู
หืม
YouTube ครับ
โอเค
คุณก็ถ่ายคุณด้วยดิ
เมื่อก่อนนี้มันมีวีรกรรมแบบว่า enemy เลยนะเมื่อก่อนสี่โรงเรียนเนี่ยมันจะแบบไม่ถูกกันแต่อาจจะไม่ถึงขั้นแบบในเรื่องแบบอุดรพิทักษ์กับเทพบุร
สกเนาะ
โอ้ย
พาแต่ก็จะแบบมีความแบบใส่ชุดนักเรียนมาแล้วจะแบบคอมเมนต์กันครับ
อืม
เฮ้ยเข็มมึงสวยดีด้วย
เอ
ก็เลย้ขายไป
ย
ขายไป20 บาทอะไรวะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ MBK ชั้น 7 นะครับ
โซนเฟรม
ไอเอาอะไรจังแย่
โซลิสเดี๋ยวเราจะมาแข่งกันว่าคุณนานี้และคุณสกายใครจะเก่งกว่ากัน
ไปวันไหนอ่ะ
คุณ
กี่
เราใช้อุดรพิทักษ์และเทพบุรพาเป็นศึกตัดสินครั้งนี้ถ้าใครชนะใครแพ้จะได้มาอยู่รวมในสยามวิทย์
นันนี้ คุณนันนี้
เรียกว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรี
เออ
มันไม่ขนาดไหนเลย
แต่เอาจริงจากที่รู้จักนานี้มาเนี่ยผมว่ากิจกรรมอะไรที่ใช้ร่างกายอ่ะนานี้ถนัดมากเพราะว่านานี้เขาเป็นดาว TikTok
พูดไปเรื่อยแล้ว
จริงอันนี้จริงอันนี้จริงไม่มีนี่ว่าไอ้ที่เต้นเหมือนในเนี่ยผมว่าคุณทำได้ดีนะครับคุณอุดรพิทักษ์
อ๋อใช่
ผมไม่น่าเล่น
จริง
อันนี้ผมไปเล่นอย่างอื่นดีกว่า
คุณมันเป็นเลิศคุณรู้สึกว่าเกมไหนคุณจะชนะผมได้
เอาจริงผมว่าผมชนะคุณได้ทุกเกม
เฮ้ยไปขิงซะละ
เออ
ขี่มอไซค์ไหม
ได้เด็ก
ได้ไหม
นี่ในเรื่องเนี่ยผมเป็น Delivery Man นะครับ
ว่าคุณเซน
โอ้
เฮ้ยอิชิน
ย
โอ้ยแต่งตัวน่ารักอ่ะ
ได้ข่าวเครื่องลายแรงเหรอวะ
แน่นอนเพราะเราใช้
อะไร ขี่มาในเรื่อง
โอ้ กฎของผมกับคุณสกายถ้าคุณแพ้ผมคุณต้องง้อผมตลอดชีวิตแต่ถ้าผมชนะคุณ
โคตรน่ารักเลยอ่ะ
คุณต้องล้อผมตลอดชีวิตอย่างเงี้ย
แต่ถ้าผมแพ้คุณคุณก็ต้องคุณไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณต้องมีสิทธิ์แค่ง้อผมอย่างเดียวไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นแค่นั้นจบ
อันนี้พูดถึงชีวิตจริงหรือว่าในเรื่อง
ทั้งหมด
อะไรกัน
ตามนี้ครับต้องอย่างนี้นะนี่
โอ
โอ้ย
คือกฎ
้ย
หูยิ้มไม่ได้กูปวดกราม
กดเชี่ยเลยวะ
มันต้องแบบนี้เว้ยไม่งั้น
กูไปหาหมอมา
มันผิด
นี่มันเทพบุรพานี่มันถิ่นกูมึงต้องเคารพกฎกู
อะไรไม่ลองดูวองได้บุรพาอะไร
ถ้าชัดเจนมาต้องให้ชัดเจนซ้อนท้ายชินอย่างงี้
ตลกอ่ะไอเด็ก
เดี๋ยวให้เป็นแหวนให้ชัดเจนนั่งตรงนี้
มาชัดเจนมันก็จะกอดอย่างงี้
เออฮะ แล้วผมเคยดูเขาขับรถแข่งเข่าต้องชิดเนี่ยแก้มันได้ยัง
เออมันดื้อนะ
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ในไอ้
มัน
สน
น้องนักเลงก็
ซนนะ
มาก
เหมือนกันนะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
พฤติกรรมแมวเหมียว ไป
ออกตัวก็ไม่ตรงละ
อะไรกันครับเนี่ย
เฮ้ย
โอ
โอ้
้
โอ้ย
ย
ไอ้นานี้นี่คือตัวไม่ใช่ตัวมึงปะ คนละตัวปะ
กูยังขับวนอยู่ที่เดียวอยู่เลยแป๊บนึง
บ๊ายบาย ไปลงมือบายบาย
โอ้ยน่ารักอ่ะ
น้ำมันหมด
เออเอ็นดูจังเลยลูก
แล้วตัวโยงกันทั้งคู่
จริง
ผมเวลาหมด
หลบไปไอ้หนูไอ้หนูหลบไป ไม่อยากโดนชนหลบไปครับผม
อาจา
ไปเร็ว
เย้
อันตรการที่หนึ่งอ่ะ
You win นี่ชนะ 26 เมตร นี่เกมแรกเลยครับเทพบุรพานามอุดรพิทักษ์
จ่อง
1-0มีอะไรจะบอกคนดูไหมครับคุณอุดรพิทักษ์
พอดีว่าถนนมันลื่นครับ
อันนี้เขาเรียกว่าข้ออ้างหรือเปล่าครับคุณอุดรพิทักษ์
ไม่ใช่ครับนี่คือข้อเท็จจริงครับ
แล้วเกมต่อไปคุณคาดหวังว่าคุณจะชนะหรือไม่
ผมคาดหวังว่าผมจะชนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันเกมต่อไปดีกว่า
อ่ะไปเปลี่ยนแนวบ้างไหมชุดบาสปะล่ะ
เฮ้ย แข่งชุดร้านเนี่ย
มาเนี่ยชุดบาสแล้วไป
เออ
ร้าน
วัดต่อยต่อ
ไม่เอาเจ็บ
ใน
ในเรื่องคุณเป็นเซียนบาสใช่ไหม
ไม่เอาเจ็บเอ้ย
ผมเซียนบอลผิดแล้ว
ใน
แม
เหรอ
เรื่องตีกันที่สนาม
ทแงหมัดแง
คนละเรื่องเหรอคนละเรื่องนี่เพื่อนๆเรียกผมว่าเลบอนเจมส์ฉะนั้นเกมนี้เราจะแพ้ไม่ได้พร้อมไหมครับคุณ
บาส
อ๋อครับ
หนึ่ง
เรื่องของ
ครับ เฮ้ย
Go
พุทธกาวจนแพ้ผมแน่
ก็มาดิครับไม่บาส
สกายเข้าทุกลูกเลย
ลูกบาสหายไปลูกนึงอะ
โอ้เก่งนะทุกคน
141ครับ
โอ
114 ครับ
เอ
้
เพราะว่าเมื่อกี้ลูกบาสผมกระเด็นออกไปทำให้ผมเสียเปรียบไปประมาณ30วินาทีซึ่ง30วินาทีนั้นนะผมตีเป็นมูลค่า100คะแนนเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วแต้มของผมเป็น214เพราะฉะนั้นผู้ชนะก็คือเทพบุรพานำ2-0ครับเย้
อเสมอแล้ว <laughs>
จะชนะให้ได้เลยผมคะแนน141นะครับการแข่งบาสครั้งนี้ส่วนคุณสกาย 114คะแนน
เย้ เก่งมาก
1-1 แล้วเกมนี้
เก่งมาก
ลูก
เกมนี้วันนี้เป็นเกมแข่งรถนะครับ
ได้มา
มา
Go
แล้วผมช่ำไงแล้วผมช่ำไง
มึงไม่ได้ไปเกมเซ็นเตอร์นานมาก
มาเปลี่ยนเกียร์ change เกียร์ change เกียร์ครับ
แต่ก่อนชอบมาก
จริงแต่ก่อนชอบมากหมดไปกับตรงเนี้ยเยอะมาก
ผมเข้าโค้งอย่างดีครับ
ไปใกล้ๆกันแล้ว โอ้ยถอยไปเอากันเลยเข้ากันเลย
มึงเบรกอยู่นี่นะ วัด
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับคุณผู้ชม
นี่ติดเบาะติดเบาะติดเบาะ
น่ารักอ่ะดื้ออ่ะ
ผมเก่งมากครับ ผมจะถึงเส้นชัยหรือยังครับ
<laughs>
กูดเกมครับกูดเกม ชนะมีแพ้มีชนะครับ
เฮ้ยจริงๆก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่เนี่ย
อาดาโบก็ได้ใช้ก่อนบนเป็น0408คูณ0415
เท่าไหร่
เย้
7วิเองแพ้ก็คือแพ้ครับแพ้
เย้
จบ
ก็คือแพ้
ต่อให้ก่อนเพราะว่าในเรื่องชนะบ่อยแล้วเราไปเล่นเกมที่มีสแตมป์นะ
เออ
ขำเขิน
ready
โอ้ยไอเซน
ไอเซน
ไอ้ จับจมูกจมูก
สกายสนมาก
โอ้ยหมดแล้วอ่ะ
ดื้อมาก
70 สแตมป์ได้ 70 สแตมป์
พฤติกรรมแมวด่าวมาก
เฮ้ย ขอบคุณมิตรรักแฟนตัวเองครับไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
เอาติดดิเรโต้
ไอ้น่ารักอ่ะ
ออนจะค้างไงในโต้
วัดกันไปเลย
อุ้ยเชี่ยไวมากใจเย็นเลยลูก อุ๊บ
เฮ้ยคุณชินระหว่างนี้คุณลองเล่าเรื่องย่อไปด้วยให้คุณผู้ชมได้ฟังหน่อย
ครับ
เผื่อใครอยากดูเรื่องเรา
แล้วโอ้ยตอนนี้นะครับเป็นปิงปอง
เป็นไงนะครับ High School Frenemy เป็นปิงปองครับเขาบอกไว้อย่างนั้น
เออยาก
เฮ้ยเฮ้ยไม่ทัน
โอ้ย
นะ
แล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ยากอ่ะ
ยากนะ
เดี๋ยวเฮ้ยโอ้ยนั่น
ชิงเป็นน้องของใคร
ยากมาก
น้องชินครับ
ชินมีเพื่อนสนิทกี่คน
เยอะ
เยอะ
130คะแนน
นั้น
เออ
โอ้ยยาว
เย้
ไม่ข่าว
โอ้ยดีใจด้วย
อันนี้ด้วยศักดิ์ศรีของเทพบุรพานะครับผมจะเอาชัยชนะมาฝากทุกคนเอง
อ่ะ
เนื้อบอกเริ่ม
อะไรวะเนี่ย
เอ้ยคุณเซนคุณแยกประสาทไม่ไหวเลยอ่ะแดงแล้วก็ไปเขียว
แยกประสาทไม่ไหวเลยอ่ะ
เขียวไปแดงน้ำเงิน โอ้ยไม่ไหวแล้วคุณเซนผมแบ่งคูปองได้ไหมตอนเนี้ยเล่นอย่างเนี้ยเอ้ยไปน้ำเงิน
ใช้คำน่ารักอ่ะ
แดงคุณเซน
อ๋อ
เขียวครับ นี่
เฮ้ยคุณอย่ามั่วคุณอย่ามั่วครับ
โอ้ยคะแนนมันเกินแล้วครูครับมันเกินครับ
โอ้ 200 ถึง
ผมได้150ผมชนะเหรอดิ
ไม่บอกมันง่ายมันต่อกันเกิน
คุณอย่าอ้างคุณอย่าว่า
เอ็นดูอ่ะ
ไปฝึกหัดแยกประสาทนะเพื่อน
ไอ้นี่เป็นเกมสุดท้ายของวันนี้แล้ว
เอาเพลงอะไรเพื่อน
อุ้ยแต่
โอ้
ผมเอาเพลง
น่ารัก
ย
ง่ายๆให้มันเต้นง่ายๆ
มากเลย
เด้อ
น่ารักว่ะ มึงกูสามารถดูอะไรอย่างนี้ได้เป็นวัน
สเตทเซีย สรุปวันนี้เราเล่นไปกี่เกมครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์คุณสกายชนะเกมบาสผมชนะ
1 เท่า
รถยนต์ผมชนะ
คุณอันนี้ชนะ 2-1 ตกปลา
อืม
เป็นพวกตกปลาเกมสแตม
เกมที่4ผมชนะเป็น 2-2
ต่อไปเรื่องสีคุณสกายชนะ
ชนะเกมที่5เป็น 3-2
แล้วไปเกมเต้น
ครับ
คุณอานี้ชนะ
เย
เป็น 3-3
ก็เสม้อ
สรุปก็คือ
3-3 พวกเรา
เสม
เสม
เสมอกัน
อ
อ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเป็นสยามวิทย์นะครับสามัคคีกันอยู่ร่วมกันนะครับก็เราไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงนะครับ
อุ๊ย
แต่ในเรื่องเราจะสมานฉันท์ไหมครับ spoil สักนิดนึง
ก็ยังไม่เห็นสมา
นิดนึงนะ
นิดนึง
ไม่
หนึ่งจบ
บอกครับไปรอดูเอาเองครับเดี๋ยว spoil เดี๋ยวไม่ตื่นเต้นครับขอฝากด้วยนะครับซีรีส์
โชค
High School Frenemy มิตรภาพคราบศัตรูนะครับ
อ๋อจะจบแล้วอ่ะ
on ทุกวันจันทร์อังคารนะครับเวลา 20:00 นทางช่อง
ทำไง เหงาแย่เลยอ่ะ
GMM 25 และสามารถดูได้แบบ full stream เลยได้ทางไหนครับคุณสกาย
ย้อนหลังเลยครับแบบ
ครับผม
uncut นะครับผมได้ทางวิวเวลา
ครับ
4 ทุ่มครึ่งนะครับอย่าลืมไปดูกัน
อันนี้ก็จบปีแรกแล้วนะครับเดี๋ยวว่าเจอกันอีกทีที่เขาเสียวครับไป
หมูเด้งอยู่ไหน
เออแดงอยู่นี่ มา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 หมูเด้ง
100เสียบเข้าไป
เชิม
เสร็จแล้ว เย้
ห่างกันนิดเดียวเอง
อะไรน่ารักมากเลยเนาะ โอ้ย
ไม่ดูโซเขาไง
ตังฟังดังป่วยติงฟังฟังดังฟังดังป่วยฟ้ามันดูนี่ป่ะบัตรประชาชน
โอ้ยน่ารัก
ขออนุญาตอยู่กันนะสองคนนะครับ
อีน่าคนน่ารักมาก สาแก่ใจพวกเธอหรือยังล่ะฉันทำแหละ อุ้ยน่ารักจริงด้วยทุกคนไม่พูดพร่ำทำเพลงเราจะไปต่อกันที่ EP 2เลย
นี่ผมต้องแจกกระเทียมให้คุณเหมือนในซีรีส์เลย
อืม เขาไปวันไหนอ่ะ
ไม่ทิ้งกันช่วยเหลือกัน
จริงทำไมเราเดินสยามไม่เห็นจะเจอเลยอ่ะ
ครับ
ประมาณ
นอยว่ะ
และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สยาม
อืม
ร้อน
สยามโซนร้อนนะครับ
สแควร์
ร้อนไหม
ร้อนครับนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้มีโอกาสมาเดินที่สยามโซนร้อนแบบว่า
ไม่ได้มาทำงาน
หาข้าวกินอันนี้ก็จะเป็น part 2นะครับเป็น part ที่คุณสกายพาคุณนานี้เที่ยวครับเพราะฉะนั้นเราไปพบกับร้านอาหารร้านแรกเลยครับ
ไปร้านนี้ดีไหม
ร้านอะไรครับ
แฟมไทม์เห็นในแพลตฟอร์มหนึ่งแล้วเขารีวิวว่าอาหารมันแบบ comfort มาก
เลยเหรอ
สยามมันต้องกินเขาบอก
อ๋อได้ครับมา
เออ
คุณดูเมนูก่อน
ได้ครับ
พิซซ่านั่นเลยเหรอ ใช่ไหมใช่ ร้านพิซ
ดูใกล้ไปหน่อย
ร้านพิซซ่า
ผมเอาสั่ง
มันน่ารักอ่ะ
best seller แล้วกันน่าจะเป็น recommend เขาพิซซ่าทัฟเฟิ
ร้านนี้พี่พิซซ่าอร่อย
ลพาสต้าครีมมอสซาเรลล่า
ผมคิดชื่อช่วงใหม่ไว้แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแฟมไทม์นะครับกับช่วง Friend Time
เออ
อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งครับ นานี้ตอนอยู่กอง ชอบกินพิซซ่าเวลาเลิกกองกลับบ้านไปแล้วต้องสั่งน้ำสตรอเบอรี่ปั่น ให้นานี้เพื่อลดโซเดียมในวันถัดไปไปออกกล้องน่าจะได้เรียวๆเคล็ดลับความหน้าเรียวของนานิฮิรันกิจ
มา
หรอ
ตอน
ช่างขำ
ฉันกินสตรอเบอรี่ปั่นฉันจะกินสตรอเบอรี่มา
นี้หน้าอ้วนละ กินเยอะ
หน้าอ้วนเหมือนเดิม
บ่อยมาก <laughs>
ก็เราไม่มีคนสั่งให้อะมาสั่งเองมันก็ไม่เดียวดิ
เร็วเร็วคุณบอยเร็ว
มาฟังเก่ง
เก่ง กูไม่ดูโตเพราะมึง เป็นปลาแซลมอนไฮโซ
โอ้ยน่ารักอ่ะ แบบนี้น่ารักจริง
ไฮโซชิน
โอ๊ย หมาบอกแบ็กเนาะ
อยากกินไหมครับคุณสกาย
กับแมวดาว
อยากกินมากเลยครับ
ครับตักเองครับ ผมไม่กล้าตักให้เพราะว่า
เอามาทางนี้
เดี๋ยวมันหก
นี่ผมต้องแกะกระเทียมให้คุณเหมือนในซีรีส์เลย
ไม่ต้องครับน้องเขาแกะมาให้แล้วครับ
กินกินไปเถอะ ของโปรดตรงนี้ กูแกะกระเทียมให้ละ
เราต้องขออนุญาตใช้มือนะครับ
ใช้มือใช้มือ
อุ้ยร้อนครับ
อุ้ยทัฟเฟิลน่ากินมาก
ล้างมือยังครับ
อร่อยมากร้านนี้
ยังครับ
เคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่นี่ครับ ตอนนี้นะครับเราก็เติมพลังกันเรียบร้อยนะครับกับแฟมไทม์
อยากเป็นทีมงานว่ะ
4,000 แคลต้องเอาออกซะหน่อยด้วยการบริหารร่างกายเราเห็นคนใน TikTok นะครับเขาชอบมาถ่าย
Random Dance ตรงนี้
ตังฟังตังป่วยติงฟังฟังตังฟังตังป่วย
ประมาณ
ฟังตังป่วยติงฟังฟัง
นี่แค่ออเดิร์ฟเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไปดูของจริงดีกว่า
ไปดู main course กัน
เนี่ย นี่
เหมือนไม่เหมือนสมองกับร่างกายไม่สัมพันธ์กันนะ
โอเคครับหลังจากที่เราทำคอนเทนต์กิจกรรม
เหมือนเราเลย
หนักๆกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไป
เหมือนพวกเต้นคอมมาทุกคน โอ๊ย
เราจะลองแบบไปใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นไปเขาเรียกว่าวัยรุ่นอะไร
น่ารักชิป
วัยรุ่นสยาม
วัยรุ่นสยามนะครับ
ไปทำกิจกรรมอะไรเบาๆน่ารักน่ารักดีกว่า
เฮ้ย ATM
เฮ้ย
เอาอย่างนี้ไหมแบบว่าคุณเป็นคนกดตังค์แล้วผมปล้นคุณเหมือนคุณกดตังค์อยู่มีเท่าไหร่เอามา
เฮ้ยอย่านะครับอย่านะครับ คุณคือใครครับ
มีเท่าไหร่เอามาให้หมด
คุณเป็นมิตรเหรอครับ
ผมเป็นชินอุดรพิทักษ์ฝากเลยครับวันนี้นะครับพอแล้วโอเคครับเดี๋ยวเราไปขออนุญาตถ่ายรูปกับตู้ ATM อีกหนึ่งรอบ
โอ๊ย
อยากได้
Smile
โอ๊ยน่ารักอ่ะ
อยากได้รูปอ่ะ
โอ๊ยน่ารักเนาะ
ตอนนี้เราอยู่ในตู้ถ่ายรูปแล้วนะครับนิกไปเลยดีกว่าเฮ้ย
เฮ้ย
โอ๊ยหล่ออะ
จบ
น่ารักอ่ะ
เอ้ยเท่เท่
เฮ้ย อย่างเท่
ไอ้บังกู
หรือกูบังตัวเอง
โอ๊ยน่ารัก
หน้าอย่างเหวอ
อันสุดท้ายเอาหล่อหล่อ
โอ๊ยน่ารักอ่ะ อืม
นี่นะครับรูปที่เราถ่ายก็สำเร็จไปเรียบร้อยก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งในการปริ้นรูปออกมานะครับเมื่อกี้เราเป็นเขาเรียกว่าอะไร time lapse
ทำแลบให้มันเร็วขึ้น
ใช่มีมันก็
โอ้ย ดื้อว่ะ
ขอบคุณมากครับ สำหรับวันนี้นี่เป็น time lapse นะ
เนี่ยอ่ะเป็นหนึ่ง
1 2 3ระยะเวลาหนึ่ง
ปุ่มเดียวกันแล้ว
เอา
เอาสีอะไร
พื้นหลังสีอะไรสีเขียวเหลืองหรือ
สีฟ้ามันดูนี่ป่ะบัตรประชาชน
ฟ้า ดูแบบ
ทุกคน
ขออนุญาตอยู่กันนะสองคนนะครับ
เฮ้ย
ค่าอะไรดิ
ข้างหน้าตรงบัตรประชาชน
โอ๊ยน่ารักอ่ะ
ผมว่าผมหน้าหนากว่าอีกนะหน้าที่ออก นี่นะครับเราก็มาทำสิ่งที่วัยรุ่นสยามเขาทำกันเพราะฉะนั้นวันนี้เราเป็นวัยรุ่นละ
เออ
เต็มตัววัยรุ่นสยามเต็มตัว
ครับ
น่ารักอ่ะ
เรียกหน่อยนี้สกายว่า
วันนี้เขินมากเลยรูปเนี้ย
อันนี้สกายเด็กสยาม
ครับ
วิทย์ครับผม
เด็กลงเด็ก10 ปีขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไอดื้อ
ถึงวันที่เราเจอกันวันแรกว่ะ
อย่ามาเรียกชื่อกูอีก
เออ <laughs>
โอชินะ โอกิวะ
ดื้อมากเลยเดี๋ยวนี้ไปเดินอย่างนี้ไม่ได้ละ โดนลุมยับเลย
ไอเซน สึนามิ ไม่มีความน่าเกรงขามแล้ว สกายมันเต้นอีกแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
คุณคิดว่าร้านนี้กับคุณใครน่ารักกว่าครับ
คุณสกายผมต้องสั่งอาหารครับ
คำถามอะไร
คุณเปลี่ยนเรื่องอย่างนี้มันไม่ได้นะครับ
เอาหรือเปล่าอะไรพี่กินทุกคน
อันนี้มันมีขนมปังแปลว่า recommend จริงๆขนมปังอันนี้มีแค่4ก้อนนะครับแต่จริงๆขนมปังของคุณอันนี้มี6ก้อนนะ
ว้า
จริงหรือเปล่าครับ
ไม่จริงครับเหลือตอนนี้ผมมี8ก้อน
ไม่ขิงซะแล้ว
อะไรนะอุ้ยน่ากิน
ใส่เอฟเฟกต์
ปริงคุณไม่จิ้มเลย
หิวเลย
มึงน่ากิน
ลองเรียวๆก่อน เดี๋ยวเลอะผมนะ ขออนุญาตราดนมนะครับ
เคี้ยวตุ้ยอุ้ยมากลูก
เอาอุ๊ย
เหลือจะเชื่อ
ขออนุญาตครับ
คุณย้อนกลับไปที่เขาพูดเมื่อกี้คุณอย่าทำหกใส่ผมนะครับ
อย่าเลอะผมนะ
เหลือจะเชื่อ
โอ๊ย
โหน่ากินมากของหวาน
ทำอะไรอยู่วะกูฮะ
ก็เอางี้ก่อนอันนี้เป็น vlog แรกของเรา
เขินว่ะ โอ้โหอีชาเย็นน่ากินมากอะ
รู้สึกไงบ้าง
สนุกสนานครับ
ทุกคนนี่เป็นชาเย็น lover
ถ้ามีโอกาสหน้า
ครับ
อยากไปเขาเขียวจริงหรือไม่
ไปดีไปดูหมูแดง
จริงจังครับไม่จ้อจี้ก่อนที่หมูเด้งจะโตไปกว่านี้นะครับ
ใช่ครับ
หมูเด้งตอนนี้ผิวแตกแล้ว
จริงเหรออ้วนแล้วเหรอ
ล่าสุดไปปั้นหม้อกันมา
ผิวแตกแบบหน้าหนาวไง
ปั้นหม้อ ปั้นหม้อกับทำบุญ
แตกแบบแตกแล้วแหก
พูดจริงปะเนี่ย
มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะชวนไปปั้นหม้อ
จริงเขาออกข่าว
เข้าสู่ช่วงชิมไป บ่นไป
ไม่เมื่อมละ
ทริปนั้นมันก็คือการไปเชียงใหม่แบบ accidentally แบบว่าไปจองปุ๊บไปปั๊บเชียงใหม่ก็คืออย่างที่ทุกคนทราบกันบ้านเกิดของคุณนานิฮิรันกิจช่างคำ
ผมมา plan ไว้แค่วันแรกไงผมก็ plan ไว้ day one อีกวันก็เป็น free day ถามว่าสกายอยากไปไหนมันก็เลยเลือกปั้นหม้อ
ซึ่งผมถามเขาว่าเชียงใหม่มีอะไรให้ทำบ้างไม่รู้
มันมีเยอะ
แถวนิมมานมีอะไรให้ทำบ้าง นั่นแหละครับปกติกิจกรรมของพวกเราก็จะเป็นกิจกรรมที่คาดไม่ถึง วันนี้เราก็เลยมาทำกิจกรรมที่ simple simple เหมือนคอนเซ็ปต์ของเราคือ กินเที่ยวแบบ feel เพื่อน
เออ
เหลือจะเชื่อ
<laughs>
ทำไมคือเหลือจะเชื่อ
เพราะว่าภาพลักษณ์ที่เห็นแบบแรกกับภาพลักษณ์ที่ได้รู้จักจริงๆต่างกัน ราวฟ้ากับเหว เป็น MJ
ว้าย
แห่ง F4
คิดถึงเนาะ
เป็นพี่คนเท่เป็นพี่ผู้คุมกฎ
โอ้ยคิดถึงอันนี้ผมยาวมาก
ชอบมาก
สารวัตรนักเรียน นี่ตอนนี้นี่แอบดึงซะหน่อย
ดึงเช็คแก้มก่อนแก้มออกแค่ 3 คำ
อ๋อ ตอนนี้คือ
สไปซี่ มันสกายมันออกแนวตองตองพอๆกันผมว่าผมกับสกายน่าจะพอๆกันอยู่
ดาว
ก็มีความตองตองอ่ะ
อื
มันเป็นคนพูดปลุกใจตอนเล่นเรื่องนี้ ต่อไป เอาจริงนะเว้ย เรื่องเนี้ย พวกเราต้องเฉิดไปด้วยกันว่ะ
เย้ย อันนี้พูดให้ฟังหน่อยดิอยากเห็นอันนี้พูดอะ
เราต้องทำงานกันเป็นทีม
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้อันนี้คือโหมดจริงจังนะเมื่อกี้ไม่ติดเล่นเลยแต่พูดว่าเฉิด
เจอ
จริง
คือเราอยากให้แบบตั้งใจไปด้วยกันไงอยากให้เ
คำปลอบใจนานีมาก
อืม
ห็นภาพเดียวกันจะได้ตั้งใจไปด้วยกันไม่ให้มีใคร drop
เราจะแบบ
อื ม
ไม่ทิ้งกันถ้าเล่นแล้วแบบว่าสมมติกล้องถ่ายผ่านเราไปแล้วเราก็เล่นเต็มที่ให้ทุกคน
ต้องช่วยเหลือกัน เล่นแบบรับส่งให้กันอะไรเงี้ยจริงๆก็เรื่องที่สกายแบบคอยเล่นส่งให้ก็รู้สึกว่าเป็นการช่วยเหลือที่ดี
อ่า
ไปกันต่อ
ก็
ไปกัน
ก็มีอีกหลายๆอย่างต้องลุยไปด้วยกันเนาะ
ครับ
อืม
ก็ไม่มีอะไรบอกเยอะหรอกก็แค่เหมือนเราก็รู้กันอยู่แล้วจริงๆเราคุยกันเยอะมากอยู่แล้วโทรคุยกันตลอด
อันนี้มันขี้เขินเนาะ
ครับ
อุ้ยเขาคุยกันแบบ
นะ ไม่ทิ้งกันช่วยเหลือกัน
ครับ
น่ารักเนาะ
ประมาณ
น่ารักเนาะ
เอาละครับก็วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับวันนี้เราก็
โอ๊ ย
ทำกิจกรรมที่สยามแบบเป็นเด็กสยามแบบครบ
เต็มตัว
เต็มตัวเรียกได้เลยว่าเป็นนันนี้สยามและสกายสยาม เพราะฉะนั้น
หนานี้สยาม
วันนี้ภารกิจของเราถือว่า complete แล้วครับ
เสร็จสิ้นสุดแล้วครับก็ภารกิจหน้าจะมีหรือไม่นั้น ไปลุ้นกันนะครับผม
ขึ้นอยู่กับทุกคนแล้วครับ
เออ
ขึ้นอยู่กับทุกคนครับเอางี้เราไปติดตาม High School Frenemy ก่อน
ครับ
มิตรภาพคราบศัตรูครับ
วันจันทร์ถึงอังคารนะครับ
เวลา สองทุ่มครึ่ง
โอ๊ยน่ารักเนาะ
ทางช่อง GMM 25
และสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่
วิวแบบ
uncut แบบ full steam
เวลา
สี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับ
อย่าไปบอกใครนะแต่บอกเยอะๆก็ดี
ครับผมฝากแชร์ดูฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วเจอกันครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ
ตอนนี้เราขอไปก่อนนะครับ
ในวันที่ฟ้า เทา ไม่มีแสงใดแค่มีคนหนึ่ง
โอ๊ย
เท่านั้น พาฉันก้าวไป แค่นั้นมันก็พอที่ฉันนั้นอยาก
เธอฉันฟังเพลงทุกวัน
เลิ
จริงๆเลิศกลับมานั่งใกล้กันได้ละ
ศ ดีมาก ดีมากดีมากน่ารั
น่ารักพฤติกรรมหมาบล็อกและแมวดาวทุกคน
ก ทำให้เราได้เห็นเนอะว่าแบบชีวิตประจำวันเขาก็น่ารักกันเนาะ
จริงๆเด็กๆอย่างที่บอกอะว่าแบบเราอะตกหลุมรักจาก character ในซีรีส์ก็จริงนะแต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราอยากตามต่อคือความน่ารักของเขาสองคนเว้ย
ถูก ใช่ที่เราพอจะแบบเห็นในตามโซเชียลต่างๆไม่ว่าจะเป็นสื่อสัมภาษณ์หรืออะไรต่างๆเนอะทำให้เราตกหลุมรักทั้งสองคนนี้จริงๆทุกคน
น่ารัก จริงคือน่ารักมา ก เราตามไปฟังหลายๆคลิปเลยช่วงนี้ค่อนข้างติดมากแล้วก็แบบ รู้สึกว่าชอบเวลาที่เขาพูดถึงกันมากเลยอะ
อืม
มันน่ารักแล้วก็มันค่อนข้าง sincere มากแกมันจริงใจมันเป็นความสัมพันธ์ที่สองคนนี้เหมือนได้เจอ partner ที่ดีจริงๆนะแบบ
ได้เจอเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่ง
ใช่คือจริงๆทั้งสองคนค่อนข้างจะ ก็เติบโตมาต่างกันแหละทุกคนแล้วก็เหมือนแบบมันก็ไม่ได้ง่ายเนาะการที่เราจะแบบเรียนรู้ใครเข้ามาในชีวิตหรือว่า
ต่างกันมากๆรู้ อืมอยู่กับเขาไปเพราะซีรีส์เรื่องหนึ่งอ่ะมันไม่ได้ถ่ายแค่เดือนเดียวแล้วมันจบทุกคนมันเหมือนใช้เวลาเหมือน
เอ ใช่ ถ่ายไป 9 เดือนจะปีอ่ะ
ใช่เป็นปีอะที่เราจะต้องอยู่กับคนนี้เป็น
อืม
partner ที่ดีต่อกันแล้ว เขาก็รักกันอ่ะทุกคนเราไม่รู้จะพูดไงอ่ะอืมต้องช่วยเหลือกัน
ต้องส่งเสริมกันเนาะ คือมันไม่มันเขาเรียกว่าอะไรคนเราทุกๆทุกๆคู่แหละมัน
อืม
ไม่ใช่แต่ชื่นชอบในทุกๆเรื่องเหมือนกันแต่ว่ามันก็ต้องมีการปรับตัวเนาะซึ่งเรารู้สึกว่าสองคนนี้เคมีมันน่ารักมากแล้วก็
ใช่ ถูก
เรารู้สึกว่าเราชอบที่เขาเป็นแบบนี้อะ
ใช่ไม่ต้อง
หมายถึงว่าเราไม่ได้ชอบที่เขาจะต้องมา turn อะไรให้เรานะแต่เราหมาย่ถึงว่าเราชอบที่เห็นเขาอยู่ด้วยกันเห็นเขาเป็นตัวเองหรือว่ารู้สึก
ใช ใช่ ใช้ชีวิตอืม ไม่ต้อง
เหมือนแบบ
ไม่ต้องมาแอปเอิบอะไรใส่กั่น
เออใช คือมิตรภาพเขามันน่ารักอยู่แล้วแล้วก็ที่เหลือให้มันหน้าที่ของสาววายเหอะ
ใช่ ทำแบบนี้ต่อไปแหละเดี๋ยวที่เหลือสาววายเขาก็ขึ้นเรือเขาก็มองอะไรเอง
จริง ที่เหลือ ที่เหลือให้เป็นหน้าที่ของสาววายอย่างแม่เหอะ
ใช่
หนูก็เป็นของตัวของตัวเองแบบนี้แหละน่ารักแล้วแล้วก็คือเด็กๆคือเหมือนแบบเจอคนที่สบายใจแล้วก็ดีใจเนาะที่นานีพูดว่าแบบแล้วก็ปรึกษากันโทรคุยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ฟินแหละทุกคนแต่
ได้ปรึกษากัน การโทรคุยกันทุกวัน อืม
มากกว่านั้นก็คือเหมือน
ความรู้สึก
ได้เจอคู่ partner ที่ดี
จริง
ดีใจกับเด็กๆมากๆแล้วก็แบบ
ใช่
นั่นแหละเราคาดหวังกับการเติบโตของมิตรภาพของเขาเพราะว่า
อยากให้
มันก็ต้องจับมือกันไปในอนาคต
ใช่ไม่ว่าจะมีซีรีส์เรื่องไหนเพิ่มมาเรื่อยๆก็อยากให้จับมือและประคองกันไปถึง
เนาะ ใช่
อยากเห็นตอนขึ้นประกาศรางวัล้เนาะว่าเป็นิ
ดูแลกันแบบนี จร ง
ซีรีส์คู่ยอดนิยมหรือรางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมอะไรต่างๆอยากเห็น moment นั้นจริงๆเพราะเขา ไม่รู้ดิเรารู้สึกว่าที่เราดู vlog มาสองคลิปเนี่ยเรารู้สึกว่าเขา support ซึ่งกันและกันเขามีความจริงใจให้กันและกันถึงที่นานีพูดอะเหมือนหรือนานีน่าจะพูดที่บอกว่า เราอะเหมือน character ไม่ได้ตรงกันเลยแบบการใช้ชีวิตกันอะไรอะมันดูไม่ตรงกันเลยไม่เข้ากันเลยแล้วจากที่ทุกคนรู้อะทุกคนที่รู้จักสกายมาแล้วก็นานิมา
อืม ต่างกัน
ต่างกันมากที่จะมา
คนละเรื่อง
match กันได้อะทุกคน
จริงการแต่งตัวก็ไม่เหมือนแล้วเห็นไหม
ใช่เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยคนที่เอาทั้งสองคนอะมาเล่นด้วยกันเห็นมองเห็นอะไรทั้งสองคนเนี้ยเราเลยรู้สึกว่าเก่งมากแล้วเราก็ขอขอบคุณมากที่ทำให้
อื ม
เจ้าสกายนานี้เกิดขึ้นมาได้ทั้งที่อยากให้เป็นนานิสกายก็เถอะ
เอ้ย
<laughs> เข้าใจ
จริงๆคือเซลนะเรารู้สึกว่าเด็กๆคือเลยจุดที่จะมาแบบ
อืมแซวแซว อืมมาเฉียด
คือเราอะไม่ได้ปรารถนาจะเป็นสาววายประสาทแดกมานั่งฟิกโพหรืออะไรเลยทุกคนแต่เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราติดตามเขาสองคนมันคือความน่ารักเนาะ
ใช่ใช่ อืม ถูก
พอ พอเด็กๆชัดเจนตั้งแต่ day one ว่า เราไม่ได้แบบ
เราไม่ได้ชิปขนาดนั้น
มาเป็นคู่แบบอย่างนั้นแต่เรามาเป็นในแนวมิตรภาพเพื่อนสนิทที่แบบสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยนำเสนอซีรีส์หรือมุมมอง
อืม อืม
character ต่างๆที่เป็นเพื่อนสนิทกันทุกคนเราเองรู้สึกว่าเราชอบตรงนี้มากๆแล้วก็
ใช่ แล้วมันไม่ใช่เป็นการปั่น
ใช่มันไม่ต้องพยายามแล้วก็เด็กๆทั้งสองคนเองอ่ะเขาก็ keep แฟนคลับมาแบบนั้นตลอดทุกๆสัมภาษณ์ก็คือแบบ
ใช่
เรารู้สึกว่าเด็กๆรักกันโดยที่ไม่ต้องมาพยายามแล้วก็เป็นคนดูมากกว่าที่รู้สึกว่าอยากให้เขาเติบโตไปด้วยการ
ต่อ อย่า
support กันไปเรื่อยๆเราก็หวังแค่นี้เราไม่ได้คาดหวังอะไรกับเขาไปมากกว่านี้ทุกคนดีใจมากๆที่ช่วงนี้ก็คืองานคู่เริ่มมาเรื่อยๆแล้วก็แบบ
ถูก ใช่
ขอบคุณผู้ใหญ่ที่เล็งเห็นหลายๆอย่างนี่บอกเลยว่านี่ก็พยายามบอกพี่ๆทุกคนรอบตัวว่าแบบ
ไป support ไปดู
ทุกคนใครมีโอกาสได้ขายงานอะไรก็ฝากคู่นี้ด้วยนะคะเพราะว่ากำลังมาจริงๆแบบกำลังมามากๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอยากให้เด็กๆได้ค่อยๆเติบโตเพราะว่าเราได้ร่วมงานกับใครอะถ้ามันถูกชะตาหรือมันคลิกกันอะมันก็เหมือนอย่างเงี้ยการจะทำช่องหรือจะทำอะไรสักอย่างถ้ามันเจอคู่
อืม
partner ที่ดีแล้วอะ
อืม
เราก็จะมีใจจะทำต่อคิดออกปะ
ใช
มัน่ก็น่าจะไปเติมไฟให้น้องๆทั้งสองคนในงานในอนาคตของเขาเนาะอย่างที่บอกไปไม่ว่าจะงานเดี่ยวงานคู่งานในรูปแบบไหนเราเอง
อืม
ก็หวังว่าเด็กๆจะมีความสุขในทุกวันมี partner ที่ดีร่วมจับมือกันไปในทุกๆการเติบโตเลยนะ
ใช่จ้ะ
เป็นกำลังใจให้แบบสกายนานิมากๆทุกคน
ใช่จ้ะ
แล้วใครที่อยู่เรือนี้ก็ แวะมาเมามอยกันได้นะคะ
มาเมาอ่ะจริงๆทุกคน
ใกล้จะจบมากๆแล้ว เราคงคิดถึงมากเช่นกันอะ
ใช่เพราะกว่าเรื่องใหม่จะมาก็ <laughs> เราไม่รู้น่าจะปลายปีหน้าได้เลยพอ
น้อยอะ จริงใครมีคอนเทนต์ไหนแนะนำยังไงก็ปามาได้นะ
ใช
บางอั่นอาจจะดูไปแล้วด้วย เพราะว่าดูทุกวันเลยอะแกช่วงเนี้ย
อืม ทุกคนบทสัมภาษณ์เนี่ย
แต่ว่าแบบเมากันมาก่อนได้แบบเราเองก็รู้สึกว่าเราคงคิดถึงอะถ้าจะให้เราไปรออูเลยมันก็เกินไปไงเราก็อยากมีคอนเทนต์หล่อเลี้ยงไปตอนนี้เรื่อยๆด้วยนะคะ
อืมมันค่อนข้างที่จะนานจริงทุกคน
ใครมีอะไรแนะนำก็ปามาได้นะจ๊ะ
ใช่จ้า
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ฝากด้วยจ้า
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย